สวัสดีจ้ะทุกคน <laughs> มื้อนี้แม่ตู้มา bigclean อยู่ร้าน ขอพักเบรกก่อน กินบักสีดานำแม่ตู้เด้อจ้า ซวงๆ แม่ตู้มักกินในมัน กับเครือก่อนสิไปกินมันแข็งๆ แล้ว แม่ตู้มักกินเม็ดมัน อันกิมจูแหม เขาเจ้า เวลาอยู่ในตลาดเพิ่นชอบเอิ้นฝรั่งกิมจูแหม แม่ตู้ชอบ แต่ถามว่าเป็นผลไม้โปรดบ่ ก็บ่ทันโปรดปานใดดอกค่ะ เพราะว่าแม่ตู้ชอบกินแตงโมที่สุดนะคะ แต่ผลไม้แม่ตู้กินได้เบิดซุอย่างซุแนว เม็ดมัน ฟูๆ แต่ถ้าบ่ได้กินโดนๆ เนาะ บ่ได้สั่งเข้ามาจั่งซี้นะ มันก็อยากกินนะ <laughs> เม็ดมันหวาน บ่ต้องจิ้มเกลือ มีน้ำจิ้มบ๊วยอยู่แต่ แม่ตู้บ่แน่ใจว่า เอาเม็ดมันไปปลูกได้บ่ หรือเฮาสิลองเบิ่งฮึ เม็ดมันแบบนี้แหมทุกคน ปลูกได้บ่ แม่ตู้เอาในบักเขือไว้แล้ว บ่แน่ใจเนาะ สิลองเอาไว้จักหน่อยเบิ่ง เอาไปปลูก เดี๋ยวหน้าร้อนนี่ เพราะว่าแม่ตู้เตรียมเปลือกไข่ไว้หลายเติบอยู่ แม่ตู้มาถู อันที่ดูดควันแหม แกะออกเป็นชิ้นแกะออกเป็นชิ้นคือจั่งแม่ตู้เฮ็ดให้เบิ่งเดี๋ยวแม่ตู้สิพาไปเบิ่ง เหลืออีกอันหนึ่งบ่ทันแล้วเหย้าเลยพักก่อน มาเด้อจ้ะทุกคน เดี๋ยวเม็ดมันแม่ตู้สิไว้ถ้าปลูกจักหน่อยนึง ลองเบิ่ง เดี๋ยวสิไปต่องานก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งกัน พักเบรกกินเจลลี่ก่อน เจลลี่เสาวรสจ้ะนี่ เพิ่มพลัง ขนมเด็กน้อยแต่ว่ามันก็แซ่บนะ ขนมเด็กน้อยคนแก่กินก็ได้ ขนมเด็กน้อยแต่ว่าถือกับสวนะคะบ่ต้องยำแห้งนะ <laughs> บ่ต้องยำแห้ง <laughs> ยำง่ายพร้อม มาเด้อค่ะทุกคน แม่ตู้บ่ต้องลงคลิปอาหารดูๆดอกเนาะ คุยเว้านัวหัวม่วนบ้าบอคอแตก บ้างก็ได้ เพิ่มความหวาน แป๊ตาย กินได้ก็แซ่บแป๊ตายเบิดละแม่ตู้ สังเกตเบิ่งว่า ถ้ายังกินแซ่บอยู่เนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีนะคะทุกคน ไอ้ประเภทว่าอันนั้นก็กินบ่ได้อันนี้ก็บ่แซ่บกินหยังก็บ่แซ่บนี่บ่ดีนะคะทุกคน เป็นสัญญาณที่บ่ดีถ้ากินบ่ได้น่ะ ตอนนี้น่ะเฮากินยังไงเฮากินโลด ตายพี่ดีกว่าตายจ่อย ตัวว่าจะกินอันนี้ดิบๆ เดี๋ยวยังไปต่องาน เดี๋ยวมาเจอกัน เอาโอเค นี่จ้ะทุกคน ตอนนี้กะแม่ตู้กะเอาใส่ไว้ในนี้นะคะ เพื่อที่จะเป็น ตอนที่แม่ตู้เฮ็ดแนวกินเนาะมันก็สิได้ดูดทางในเนาะ ดูด ควันอีหยังโน่นนี่นั่นเนาะทางในก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือเปลี่ยนใหม่นะคะ ทุกคนเปลี่ยนใหม่ นี่สิใส่ประมาณนี้ จ้ะ ก็เท่านี้แหละ หลอดไฟเดี๋ยวมื้อหลังจังมาเฮ็ดหลอดไฟบ่ทันได้ clean เหย้ามื้อนี้เซาก่อน เรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนเดี๋ยวแม่ตู้กลับบ้านก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวจะมาพ้อกันคลิปหน้า